โอเคผมก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกระเทยชาวไทยร้อยเอ็ดทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Superwinx วันนะครับผม ฮะ นี่ก็อยู่กับน้องก๊อตคนเดิม <laughs> น้องก๊อตอาสิบห้านะครับผม เดี๋ยวบลูทูธต้องเข้าแล้วไว้ไว้อินเตอร์คอมหากันเรา เก็บตังค์ซื้อบลูทูธหน่อย อากาศโคตรจะดีแต่ลมก็แรงเหมือนกันนะเนี่ย เมื่อกี้มันกูเห็นหกห้าศูนย์ไอ้เต่าไอ้เต่าเลยว่ะ ว้า พี่ บักแตงโมขายแบบเป็นบปั่นเนี่ยครับ จะยี่สิบบาทไหมครับ
มีปั่นนำค่ะ
บ่
ปั่นแล้วก็เป็นลูกก็มีค่ะ
หน่วยจักบาท ขายเป็นหน่วยได้บ่
บ่ค่ะ เป็นแบบแก้วเนี่ยค่ะ ปั่น
บ่ บ่เอาเป็นปั้นไหมครับ
บ่เป็นปั่นสิซื้อเป็นสิปาดกินบ่ค่ะ
แม่น
เรียกเอาเลยค่ะ
หน่วยจักบาทสี่สิบ
สี่สิบกับห้าสิบค่ะ ปาดใส่ถุงบ่ค่ะ
อืม แม่นครับปาดใส่ถุง
ค่ะ ปาดได้ค่ะ
เอาหน่วยนี้ก็ได้
เอาลูกนั้น
สี่สิบมา ครับ ได้ ฝากช่อง YouTube นี่ โอ้ <laughs> ผมชี้ผมชี้หลายรอบอยู่น้ำกลนอยู่ แต่ว่าว่าบอกโซ่คือฝ่าโซ่มาด้วยว่า <laughs> ทักบ่ได้เด้ <laughs> ครับผม แต่เราติดสติกเกอร์นี่เรารถแรงขึ้นดิ <laughs> แท่งนี้เลยพี่ยังไงนี่มันคิวเนี่ยแม่นครับ แอน เอาสองอันบ่เอาเดียว
มันมีฝุ่นไว้มัน
โอ้แม่งหรอกแปรหลอดมันนั่นอยู่ มันเป็นสติกเกอร์เพิ่มแรงมาดิ เอ้ยบัดนี้บัดนี้ขี่ทงหาไม่ซับโดดเลยได้บัดนี้
คือตามช่องเลย
แม่นครับซื้อนี่แหละครับผม
โทรศัพท์
ครับผมขอบคุณครับ ครับผม เหี้ย ไม่อยากหัวดิคือเป็นฟรีเหมือนกัน ดูว่า บัวด้วยล่ะหาง โอเคเบิด โอเคผมคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรละ ขี่รถกลับบ้านชิวๆ อ่าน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 ่าใจเย็นใจเย็นใจเย็น เอาดีเอาดีเดี๋ยวเดี๋ยวเลย เฮ้ยสร้างมา รถสีแกงมันจะแรงได้ยังไงล่ะครับพี่น้องไม่ใช่รถสีแกงรถสีแตงโมไอ้ห่า โอเคผมไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ